เก้า ประโยชน์ดีๆที่ได้จากการกินบรอกโคลี สวัสดีค่ะ พยาบาลจุ๋ม ชาแนล ช่องทางการสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพ และแบ่งปันประสบการณ์การใช้ชีวิต วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงผักชนิดหนึ่งค่ะ ที่ดีต่อสุขภาพมากมาย นั่นก็คือบรอกโคลีค่ะ บรอกโคลีเป็นผักตระกูลกระหล่ำที่มีประโยชน์นับไม่ถ้วน จนได้รับการขนานนามว่าเป็นซุปเปอร์ฟู้ด ซึ่งมีประโยชน์มากมายวันนี้เรารวบรวมมาให้ถึง เก้า ข้อค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ คุณค่าทางโภชนาการสูง บรอกโคลีอุดมไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย โดยบรอกโคลีดิบ หนึ่ง ก้าน ขนาดกลาง ให้พลังงานประมาณ สี่สิบห้า แคลอรี่ มีคาร์โบไฮเดรตแค่ แปด กรัม และโปรตีน สี่ กรัม บรอกโคลี หนึ่ง ก้านยังให้วิตามินซีสูงถึง สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณที่แนะนำต่อวัน ซึ่งช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและสุขภาพของกระดูกค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังให้โพแทสเซียม สี่ร้อยหกสิบ มิลลิกรัม หรือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณที่แนะนำต่อวัน ซึ่งช่วยสนับสนุนการทำงานหลักของร่างกาย บรอกโคลียังให้วิตามินเค กรดโฟลิก แคลเซียม แมกนีเซียม และซีลีเนียมแก่ร่างกายอีกด้วยค่ะ ประโยชน์ที่สองนั่นก็คือเป็นแหล่งของไฟเบอร์ ประโยชน์หลักอย่างหนึ่งของบรอกโคลีคือการเป็นแหล่งของไฟเบอร์ที่ยอดเยี่ยม บรอกโคลีหนึ่งถ้วยให้ไฟเบอร์ประมาณ สอง กรัม ไฟเบอร์ไม่ได้เป็นที่รู้จักเพียงแค่การสนับสนุนสุขภาพทางเดินอาหารและช่วยให้อิ่มท้องเท่านั้น แต่ยังช่วยปกป้องหัวใจด้วยการลดระดับคอเลสเตอรอล และช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และอินซูลิน เพื่อให้มีพลังงานที่คงที่และสม่ำเสมอค่ะ สาม ช่วยให้ร่างกายชุ่มชื้น บรอกโคลีดิบหนึ่งถ้วยมีน้ำประมาณ หกสิบแปด กรัม ร่างกายต้องการน้ำเพื่อรักษาสุขภาพของเซลล์และอวัยวะต่างๆ การรักษาระดับน้ำในร่างกายให้ชุ่มชื้น ยังช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย หล่อลื่นข้อต่อ และป้องกันอาการท้องผูก โดยการเคลื่อนย้ายอาหารผ่านทางเดินอาหาร ผลไม้และผักที่มีปริมาณน้ำสูงและมีไฟเบอร์ จะเพิ่มปริมาณอาหารในมื้อ ซึ่งจะช่วยเพิ่มความรู้สึกอิ่ม และสามารถนำไปสู่การจัดการน้ำหนักที่ดีต่อสุขภาพค่ะ สี่ ค่ะ อาจช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้ บรอกโคลีเป็นผักในตระกูลกะหล่ำเช่นเดียวกับกะหล่ำดอก คะน้า และกะหล่ำปลี งานวิจัยพบว่าพืชกลุ่มนี้มีสารประกอบธรรมชาติที่เชื่อมโยงกับการป้องกันโรคมะเร็ง เนื่องจากความสามารถในการล้างพิษ สารก่อมะเร็ง และป้องกันการเติบโต และการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผักตระกูลกะหล่ำยังสนับสนุนกระบวนการอะพอพโทซิส ซึ่งเป็นลำดับการทำลายตัวเองที่ร่างกายใช้เพื่อกำจัดเซลล์ที่ทำงานผิดปกติค่ะ ประโยชน์ที่ห้านะคะ ช่วยปกป้องหัวใจ โรคหัวใจยังคงเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆ การวิจัยพบว่าผักตระกูลกระหล่ำเช่นบรอกโคลีช่วยปกป้องหัวใจได้ โดยจะลดความเสียหายต่อหลอดเลือดแดงที่นำไปสู่ภาวะหลอดเลือดแข็งตัว ซึ่งมักเป็นสัญญาณเริ่มต้นของอาการหัวใจวายหรือโรคหลอดเลือดสมอง ประโยชน์ที่หกนะคะ เสริมสร้างสุขภาพของสมองค่ะ ลูทีนและซีแซนทีน เป็นเม็ดสีที่พบในบรอกโคลี ซึ่งมีประโยชน์มากมาย รวมถึงการสนับสนุนสุขภาพสมอง สารเหล่านี้เชื่อมโยงกับการทำงานของสมองและเนื้อเยื่อประสาทที่ดี รวมถึงการป้องกันความเสื่อมทางปัญญาที่เกี่ยวข้องกับอายุ เจ็ด ค่ะ ปรับปรุงความแข็งแรงของกระดูก บรอกโคลีมีศักยภาพในการเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูก ผักชนิดนี้มีสารอาหารหลายชนิดที่จำเป็นต่อการสร้างกระดูกและการป้องกันการสูญเสียความหนาแน่นของกระดูก ซึ่งรวมถึงวิตามินเค แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส แคลเซียม ทองแดง สังกะสี และวิตามินซีค่ะ ข้อที่แปดแล้วนะคะ คือต่อสู้กับการอักเสบค่ะ พลังในการต้านการอักเสบของบรอกโคลีนั้นเชื่อมโยงกับการลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรัง การศึกษาพบว่าการบริโภคผักตระกูลกระหล่ำในปริมาณที่สูงขึ้น ช่วยลดระดับของเครื่องหมายการอักเสบที่หมุนเวียนอยู่ในเลือด และข้อที่เก้าค่ะ ให้สารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องผิว สารประกอบที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติในบรอกโคลีทำหน้าที่เหมือนสารล้างพิษ ซึ่งหมายความว่าสารเหล่านี้ช่วยยับยั้งสารเคมีที่อาจเป็นอันตราย หรือช่วยให้สารเคมีเหล่านี้ถูกกำจัดออกจากร่างกายได้เร็วขึ้น สารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้ยังแสดงให้เห็นว่าสามารถต้านทานความเสียหายของผิวหนังที่เกิดจากรังสี ยู วี ได้ เม็ดสีลูทีนและซีแซนทีนในบรอกโคลียังปกป้องจอประสาทตาและเลนตา ซึ่งแสดงให้เห็นว่าช่วยลดความเสี่ยงของภาวะจอประสาทตาเสื่อมและต้อกระจก ซึ่งเป็นความผิดปกติของดวงตาทั่วไป สำหรับความเสี่ยงและข้อควรระวังนะคะ หนึ่ง อาจทำให้เกิดแก๊สหรือท้องอืดได้ การกินบรอกโคลีในปริมาณที่มาก อาจทำให้บางคนรู้สึกท้องอืดหรือมีแก๊สในกระเพาะอาหาร เนื่องจากใยอาหารที่สูงนั่นเองค่ะ สอง หากคุณมีปัญหาเกี่ยวกับตับควรหลีกเลี่ยงการรับประทานบรอกโคลีในปริมาณที่มาก เนื่องจากบรอกโคลีมีสารไซโตโครม ซึ่งอาจส่งผลต่อการทำงานของตับ และอาจรบกวนการรักษาโรคตับได้ค่ะ ข้อที่สามค่ะ หากคุณมีภาวะขาดไอโอดีนในร่างกายหรืออาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีปัญหาการขาดไอโอดีน เช่น ภูเขา คุณอาจมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคไทรอยด์ทำงานต่ำ ดังนั้นควรจำกัดปริมาณการบริโภคบรอกโคลีค่ะ สำหรับวิธีการเก็บรักษาบรอกโคลีให้สด ให้เก็บไว้ในถุงพลาสติกที่ผูกหลวมๆในตู้เย็น และไม่ควรล้างจนกว่าจะพร้อมรับประทาน จะช่วยยืดอายุการเก็บได้ประมาณ สามถึงห้า วัน สรุปได้ว่าการกินบรอกโคลีทุกวันสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ แต่ควรกินในปริมาณที่พอเหมาะและหลากหลาย เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วนจากแหล่งอื่นๆด้วยหากมีอาการท้องอืดหรือไม่สบายท้องจากการกินบรอกโคลีควรปรับปริมาณหรือลองปรุงให้สุกก่อนทานเพื่อหลีกเลี่ยงอาการดังกล่าวค่ะ ใครชอบนำบรอกโคลีไปทำเมนูอะไรกันบ้าง คอมเมนต์บอกพยาบาลจุ๋มหน่อยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีค่ะ เพราะสุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ